สวัสดีเพื่อนๆชาว Fairy Tail Forces Unite ทุกคนนะครับ วันนี้ก็แอดกวินเองนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับปิ่นโตทะเลอสูรเวท Legend ที่เป็นขั้น 2 ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมอัพไปถึงขั้น 2 แล้วนะครับ ด้วยการแลกชิ้นส่วนปิ่นโตทะเลมานะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเขามีแพ็กมาขายช่วง เสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นแพ็กจำกัดเวลานะครับ แล้วผมเนี่ย ชอบปิ่นโตทะเลมากนะครับ ก็เลยเหมามานะครับ แล้วก็พบว่า ผมใช้เพชรไปประมาณ 8,000 นะครับ 8,000 หรือ 9,000 เพชรเนี่ยแหละ ผมทุ่มเต็มที่เลยนะฮะกะว่าขึ้นขั้น 3 แล้วก็จริงๆมันขึ้นขั้น 3 ได้เลยนะครับ หลังจากที่เปิดไปประมาณ 8,000 หรือ 9,000 เพชรขออภัยด้วยนะฮะจำไม่ได้จริงๆนะครับ คือว่า ผมกดแพ็กปิ่นโตทะเลไปน่าจะ 99 แพ็กหรือไงเนี่ยนะครับ หรือว่า 199 ผมไม่มั่นใจจริงๆนะ ประมาณ 8-9,000 เพชรนะครับ ผมได้ปิ่นโตขั้น 2 แถมยังมีเศษเหลืออีก 134 เศษ นั่นก็คือจริงๆแล้วประมาณ 9,000 เพชรนะครับ จากปิ่นโตทะเลขั้น 1 เนี่ย มันขึ้นไปขั้น 3 ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ขั้น 2 เพราะว่ามันยังขึ้นขั้น 3 ไม่ได้ เนื่องจากมันจะต้องเลเวล 105 ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล 104 นะครับ นั่นหมายความว่าอสูรเวท Legend นะครับ เจ้าปิ่นโตทะเลเนี่ย ถ้าหากว่าซื้อแพ็ค พิเศษของเขานะครับ ผมชื่อแพ็คปิ่นโตทะเลนะครับ ประมาณ 8,000 หรือ 9,000 เพชรเนี่ยนะฮะ จะได้ปิ่นโตทะเลขั้น 3 ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าดวงไม่ดีหน่อยอาจจะขาดเหลือนิดหน่อยนะ ผมว่าน่าจะขาดไม่เยอะ เพราะเนี่ยผมเกินมาตั้ง 30 กว่าใช่ไหมฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าไอปิ่นโตทะเลนี้เนี่ยมันเก่งขนาดไหนนะครับอ่ะก่อนไปเล่นให้ดูเดี๋ยวไปดูกันก่อนครับว่าแพ็ค ไม่ใช่สิว่าปิ่นโตทะเลเนี่ยเขาใช้ตาอสูรยังไงนะครับ ตาอสูรนะครับผมจะใช้เป็นทำนองแห่งแสงนะครับ แล้วก็เน้นอัพไปที่ตาอสูร magic damage นะครับ เพราะว่าปิ่นโตทะเลเนี่ยเป็นสายเวทนะครับ แล้วก็ skill เสริมนะครับผมใช้เป็น จิตนะฮะ M cri บวก 10% นะครับ แล้วผมก็ใช้ความเชื่อนะครับ cri damage บวก 14 แล้วก็ M cri บวกอีก 1.75% คือว่าปิ่นโตทะเลนะครับเขาจะเป็นตัวที่ cri บ่อยมากๆเลยนะฮะ เนี่ยแล้วก็ความเสียหาย cri เขาก็จะแรงด้วยนะครับเขาจะมี skill เสริมของเขานะครับ สังหารสูงเนี่ยนะครับ เพิ่มความเสียหาย critical 50% นะครับ สร้างความเสียหายเวทเพิ่ม 15% นะครับ cri เวทนะเพิ่ม 10% นะครับ แล้วก็ อยากจะใส่ skill เสริมอะไรก็ใส่เข้าไปนะฮะเขาเป็นตัวตีหมู่นะครับ มันทำให้เวลาเราเคลียร์ quest ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเล่น ทีมที่เป็นสายโถม damage เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมลอง โชะเข้ามา1แล้ว ลองดูเลยแล้วกันครับ ชัว ปิ่นโตทะเลนะครับ จุดเด่นคือเขาทำ damage หมู่นะครับ แล้วเขาคีบ่อยมากๆนะครับคีโคตรบ่อย ข้อเสียก็เรื่องเดียวของเขาเลย ข้อเสียของเขาคือความถึกเขาน้อยครับ อย่างของผมเลือด 30,000 ใช่ไหมฮะ นี่นะครับ เป็นของผมเป็นขั้น 2 นะฮะ แล้วก็อัพจนเลเวล 104 แล้ว เดี๋ยวเรามาดูฮะ ปิ่นโตทะเล เอ้ย เกรอย่า เกแย่งซีนฮะ <laughs> นี่ครับ ตุ้มเข้าไปเห็นไหม
蒼玉の扉。
จะขึ้น damage แดงๆ critical
手加減はしない。
ถ้าไม่โชคร้ายเกินไปนะ ปิ่นโตทะเลจะเป็นตัวที่ critical แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วมีบางครั้งเนี่ย ตีไป 3-4 ตัวมันคีทุกตัวเลยนะครับ เป็นตัวที่คีโหดมาก นะ อันนี้ น่าจะจบได้อย่างรวดเร็วนะครับ ผมเอาคนเข้ามาเพิ่มแค่คนเดียวนะฮะ นี่ครับ โต้คลื่นฮะ ไป 4,900 แล้วก็ 2 ตรงนี้ไม่รู้ว่าคีหรือเปล่านะ แต่ KO เรียบร้อยเลยนะครับ หายไปเลย damage เนี่ย ถ้าหากว่าไม่คีเราอาจจะเห็นว่า damage ของปิ่นโตทะเล อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าทีเด็ดของเขาอยู่ที่การคีครับ เพราะเขาจะเป็นตัวที่คีแรงกว่าชาวบ้านนะฮะ มี skill ที่ เสริม damage ของการคีอยู่ตั้ง 50% เลยนะครับ ตอนนี้ปิ่นโตทะเลผมนะขั้น 2 เนี่ย ยังอัพอยู่ประมาณนี้เนี่ย ก็เลเวลเปลี่ยนร่างคือ 67 นะครับ ก็จะตีคีประมาณ 11,000
蒼玉の扉。
โอ้โห แต่ตัวอื่น จอมเวทตัวอื่นของผมนี่แย่งซีนมากฮะตุ้มนี่เห็นไหม 12,000แล้วตีหลายตัวนะครับ
手加減はしない。
ตีหลายตัว ถ้าหากว่ามี skill ขั้นสูงดีๆหน่อยนะ อาจจะคีแรงกว่านี้หรือคีง่ายกว่านี้อีกนะครับ แต่ผมไม่ค่อยกล้าเรียนเพิ่มเติมเท่าไหร่นะฮะ แต่จริงๆเท่านี้ผมพอใจแล้วนะ เดี๋ยวพอผมเลเวล105ปุ๊บผมอัพขึ้นเป็นปิ่นโตทะเลขั้น 3 นะครับ เดี๋ยวจะให้มาดู damage อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆปั้น เดี๋ยวจะค่อยๆปั้นตาอสูรขึ้นมาด้วยนะครับ ตาอสูรนี่มัน max ที่เลเวล50นะครับ ตอนนี้ผมเลเวล14 เอง นะ เพชรนี่ต้องใช้ไปทีละอย่างนะฮะ นี่ฮะอ๋อแย่งซีนอีกแล้วครับ เก เวทปราบปีศาจนะฮะเขาอันนี้เขาแรงจริงฮะ แต่ว่ายิงเป็น damage เดี่ยวนะครับ แล้วก็ของเกนี่จะต้องยิงแล้วต้องรอฟื้นฟูอีก ตาหนึ่งนะครับ ปิ่นโตทะเลนี่เขาใช้อยู่ท่าเดียวเลยนะครับ เขาใช้โต้คลื่นนะศาสตร์แบบรัวๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น damage ที่เสถียรมากนะฮะ ทุก turn จะต้องมีหมด ถ้าหากว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ เก็บ quest ตอน quest ประจำวันต่างๆนะตอนเที่ยงตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยปิ่นโตทะเลเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะครับ นี่ฮะคิไป10,000นะสองตัวด้วยอีกตัวหนึ่งเป็น ปีศาจตัวหลักนะ มัน defense เยอะกว่าก็โดนเบาลงไปนิดนึง นี่ฮะพ่นเข้าไป เป็นตัวตีหมู่นะแตกต่างจากปิ่นโต ปกตินะครับปิ่นโตที่เป็น epic เนี่ยเขาจะตีเดี่ยวแล้วก็เป็นกายภาพด้วยครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบเวทกว่านะก็เลย ชอบตัวนี้เป็นพิเศษครับนี่ฮะล่วงไป2เห็นไหมครับ ปิ่นโตของเราครับทีเด็ดมากๆนี่ เห็นไหมจบ ผมผ่านปรับปีศาจไป3รอบแล้วนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับ จริงๆก็ต้องให้เครดิต จอมเวทด้วยนะแต่จริงๆ ปิ่นโตของเราเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เขามีเสริมแกร่ง สูงนะครับก็เพิ่มค่า SP ของอสูรเวท 20% นี้อันนี้ท่าหลักของเขานะครับโต้คลื่นนะครับ เป็น skill กดใช้นะสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรู3เป้าหมายนะครับและมีโอกาส 33% ที่จะเพิ่มเป้าหมายการโจมตีอีก1ตัวก็คือได้4เป้าหมายนะครับ ความเสียหายของ skill นี้ก็ผันผวนไปตั้งแต่100ถึง 113% นะครับและมีโอกาส 33% ที่ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะผนึกนะผนึกได้ด้วยนะครับสำหรับปิ่นโตทะเล นะครับผมอันนี้เป็น legend ขั้น2นะครับ INT อยู่ที่ 3,000 นะครับถ้าหากว่าเป็นขั้น3นี่ผม จำได้ว่า 3,400 เลยไง โอ้ 3,900 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวผม เลเวล105แล้วผมอัพเป็นขั้น3เลยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกทีนะโอ้โหแรงขึ้นเยอะเลยครับคือขั้น1ไปขั้น2เนี่ยมันเพิ่ม INT มา300นะฮะ แต่ไปขั้น3นี่เพิ่มมา900นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าดุดันมากๆเลยนะฮะ แล้วก็จะได้ความถึกอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอันนั้นก็ สำคัญมากๆเหมือนกันนะเพราะว่าปิ่นโตทะเลเนี่ยอย่างที่บอกข้อเสียอย่างเดียวของเขาเลยก็คือความถึกของเขาไม่ได้เยอะมากนะฮะเขาเน้นไปที่การโถม damage หมู่นะครับ แต่ถ้าเป็นทีมที่โถม damage นะครับปิ่นโตทะเลนะจะช่วยได้ดีมากๆเลยนะฮะ นี่ครับมาดูกันอีกรอบนึงโต้คลื่นครับปั๊มเข้าไป 12,000 นะคิไป2ตัวเห็นไหมครับว่า ตอนผมเล่นปิ่นโตเนี่ยมันแทบจะคิตลอดเวลานะวันนี้ที่โชว์ให้เห็นเนี่ยก็คือคิทุก turn เลยนะครับเขาเป็นตัวที่คริเก่งมากนะใครชอบ damage คิชอบเลขสีแดงๆนะฮะดูแบบดุดันหน่อยนะปิ่นโตตัวนี้นี่บอกเลยว่า สะใจแน่ๆครับ นี่ครับอัดเข้าไป โต้คลื่น มาตายไปหนึ่งฮะอันนี้ไม่รู้คิหรือเปล่าตัวข้างบน พอมีปิ่นโตทะเลปุ๊บเนี่ยผมก็จะผ่าน ปรับปีศาจนะที่เราต้องทำทุกวันอยู่แล้วเนอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะฝาก quest ได้ด้วย นี้ต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ผ่านในประมาณไม่เกิน3 turn นะส่วนใหญ่อยู่ที่3 turn นะครับ ตั้มตั้มตั้มเข้าไป ปิ่นโต โต้เข้าไปปึ๊บเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ นี่ก็คือ ปิ่นโตทะเลของเรานะครับก็อย่างที่บอกนะผมเนี่ย ผมซื้อแพ็คของปิ่นโตทะเลตอนที่เขาเปิดขายครั้งแรก นะครับและหลังจากนั้นตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเพชรผมหมดผมก็เลยอ่ะเก็บไว้ก่อนนะครับแต่ใช้มาเรื่อยแล้วพอเขามีแพ็คช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับเขาจะมีแพ็คพิเศษมานะประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วเขาจะเป็นแพ็ค ปิ่นโตทะเลผมก็เลยเหมามาเลยครับตอนนั้นผมมีเพชรอยู่ประมาณ 8,000 เนอะ ก็เลยจัดหนักไปเลยกะว่าถ้าไม่พอก็รอแพ็คหน้าแต่ว่าพอเปิดมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าพอนะครับประมาณ 8,000 9,000 เพชรนะครับได้จากขั้น1ไปเป็นขั้น3เลยนะแล้วยังเหลือด้วยนะครับ35 ชิ้นนี่จริงๆเดี๋ยวผมจะเอาไปขาย นะครับผมเอาไปขายได้ก็ได้ทองขึ้นมาน่าจะได้ทองอีกหลายแสนเลยแล้วฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นแพ็คที่คุ้มค่านะเพราะว่าผมถือว่าผมเปิดประมาณ 8-9,000 เพชรเนี่ยแล้วผมสามารถขึ้นอสูรเวท legend ขั้น3ได้เลยนะครับแล้วจากที่เห็นเนี่ยตอนนี้ขั้น2ก็โหดแล้วนะครับถ้าเป็นขั้น3เนี่ยผมมั่นใจว่า damage เขาน่าจะไปถึงคิที่ประมาณ 15,000 แล้วเป็น damage หมู่ได้ นะครับน่าจะเด็ดอยู่ยังไงวันนี้เนี่ยเราได้เห็นขั้น2ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวขั้น3ขึ้นได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมรีบเอามาให้ดูเลยนะฮะ ใครที่จะเล่นปิ่นโตทะเลนะครับก็ตาอสูรก็เอาประมาณนี้ นะครับผมใช้ทำนองแห่งแสงนะครับทำนองแห่งแสงเนี่ยมันก็จะเป็น skill ที่เหมาะกับอสูรเวทที่เป็นสาย INT นะครับ แล้วก็ตอนอัพตาอสูรก็เน้นว่าอัพเป็น magic damage ไปเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะให้มันมีความถึกอะไรเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะแต่ผมเนี่ยขอเน้นเป็น magic damage ก่อนนะครับแล้วก็ skill เสริมนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเล่นอันอื่นที่เป็นแบบเพิ่ม speed อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ผม รู้สึกว่าปิ่นโตเนี่ยมันเป็นตัวที่คิเก่งดังนั้นสำหรับผมนะ skill จิต เนี่ยสำหรับผมถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่า Critical เวทเนี่ยมันเพิ่มตั้ง 10% เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น cri damage นะครับก็เพิ่มไปอีก 14% นะครับผม ก็ลองดูนะครับสำหรับปิ่นโตทะเลตัวนี้นี่ เล่นสนุกมากนะครับแล้วก็ทำให้เคลียร์ quest อะไรต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากเดี๋ยวผมไป Costume Palace ให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ โชว์ Costume Palace นี่ต้องมีตี้ป่ะ ถ้าไม่ต้องมีตี้เดี๋ยวผมลองซัดคนเดียว เข้าไปขับไล่ดูครับ จะจบได้ในกี่ turn ครับ Rating Bow ก็ได้ damage อยู่นะประมาณโอ้ ได้นะได้นะ น่าจะเร็วนะ น่าจะไม่เกิน3 turn นะครับดูปิ่นโตทะเลไถเข้าไป ปั้ม10,000แล้วนัตสึครับ เดี๋ยวตัวต่อไปที่ผมหลังจากอัพปิ่นโตแล้วเนี่ย ผมคิดว่าจะไปลงทุนกับการปั้นนัตสึมังกรไฟสายฟ้านะ เพราะว่าผมชอบการ double skill ของเขานะครับ มันทั้งเท่ด้วยนะ แรงด้วยนะครับ มีเอฟเฟกต์พิเศษติดไฟได้ด้วยนะครับ แต่ตั้งแต่ผมได้เกรมานี่โอ้โหโคตรแย่งซีนเลยนะฮะ <laughs> แย่งซีนตลอดเวลา ปิ่นโตโถมหน่อยเอ้ยขี้ไป2ตัว นั่นแหละ แจ๋วมาก2 turn นะโอ้3 turn 3 turn พอไหมเนี่ย ยูกิโนะโดนผนึกเอาไว้นะ มันก็เลย damage หายไปแต่จริงๆมันควรจะจบที่3 turn นะครับ นี่เกต่อยเข้าไป ปีกแห่งแสง แล้วโต้คลื่นเอาคราวนี้เสียดายไม่คลิ ปั๊ม โอเคเป็น4 turn ครับเป็น4 turn กับการ costume parade นะก็ถือว่าไม่ช้านะผมก็ถือว่ายังเร็วอยู่ดีนะครับ เรียบร้อยครับได้ XP มา 70,000 สุดยอดไปเลยนะฮะนี่ก็คือ ปิ่นโตทะเลนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลที่นำไปประกอบการตัดสินใจได้ดีนะครับ เป็นอสูรเวท Legend ที่ผมชอบที่สุดนะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมถ้าเป็นฝั่งของ Legend นะครับผมจะชอบ S Fighter ด้วยตอนแรกก็กะจะลองเล่น S Fighter ดูนะครับแต่พอมันปิ่นโตทะเลมาปุ๊บนี่โอ้โหผมเทใจทันทีครับเปลี่ยนมาทันทีเล่นปิ่นโตทะเลครับ น่าจะใช้อีกประมาณไม่เกิน2อาทิตย์นะผมจะรีวิวขั้น3ให้ดูได้นะครับว่าอินเพิ่มมาอีก900เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับใครที่ชอบปิ่นโตทะเลก็ไปหามาเล่นกันได้แล้วกันเนอะตอนนี้Devil Slayer ของเกรก็ยังอยู่ด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นทำ damage ของเกรไปแล้วแหละนะครับ ใครที่อยากได้ตัวไหนไปหามานะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณที่ ดูกันมาเนอะจากกันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ